ครับผม โอเคครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านมาณที่นี้กันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของเอ็งออมศักรินเลยนะครับนะถือว่ามาต่อจากทางด้านของคลิปเมื่อกี้นี่เลยนะครับคลิปนี้นะครับผมนะเราจะมาทำการรีวิวทางด้านของตัวสีฮาคิทั้งหมดเลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราพามาให้ดูเลยนะครับนะนี่วิธีการที่จะเอาจะเปลี่ยนสีฮาคินะครับผมนะอันนี้เป็นวิธีที่ต้องใช้เงินนะครับผมนะสำหรับวิธีไม่ใช้เงินเดี๋ยวผมค่อยสอนทีหลังอีกทีนะครับวิธีการใช้เงินนะครับผมนี่เลยใช้เงิน Robux นะอันนี้บอกก่อนอ่ะมาให้มาที่ร้านกาแฟนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราทำการเดินลงมานะครับผมนะมาตรงตรงที่เปลี่ยน tag เราจำกันได้ใช่ไหมล่ะอ่ะโอเคทำการลงมานะครับผมนะแล้วก็จะมีทางด้านของตัว เอ็น พี ซี นะครับผมนะ Color Specialist นะครับผมนะอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทีละสีเลยนะครับผมเริ่มจากสีแรกครับผม Orange Soda นะครับผมนี่เลยเป็นสีส้มนะครับผมนี่นี่นี่จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับนะนี่สีค่อนข้างสวยนะผมชอบดีนะครับผมโอเคนี่ก็จะเป็นสีแรกนะครับนะสีที่สองครับผมนะ bright yellow นะครับผมนะก็คือเป็นสีส้มที่ออกมาทางสีเหลืองๆนะครับผมนะนี่นี่นี่อ่านี่เลยเห็นไหม bright yellow สีเหมือนกำแพงข้างหลังเลยนะครับผมนะถือว่าสวยผมว่าสวยนะครับนะแล้วก็ลำดับต่อไปครับผมนะ yellow sunshine นะครับผมนะ yellow sunshine ก็คือสีเหลืองกับเหลืองจ๋าเลยแบบนี้นะครับผมนะนี่นี่นี่มันจะเหลืองจ๋าเลยนะครับนะอ่าลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะสีที่สี่ครับ slimy green ครับผมก็คือจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับนะนี่เลยสีเขียวเข้มปึ๊บเป็นประมาณนี้นะครับนะซึ่งผมว่าสีเนี้ยน่าจะเหมาะกับผมมากลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะสีที่หกนะครับเอ้ยสีที่ห้า Green Lizard นะครับผมนะนี่เลย Green Lizard นะครับนี่นี่นี่อ่ะเปลี่ยนมาปึ๊บอ่าโอเคก็จะเป็นสีเขียวออกเหลืองๆนะครับนะนี่เลยมันก็จริงๆมันเป็นสีเขียวนะถ้าเกิดลองดูใกล้ๆมันเป็นเขียวออกเหลืองอ่ะทุกคนอ่าประมาณนั้นเนาะลำดับต่อไปครับผมนะสีที่หกครับ Blue Jeans นะครับผมนั่นก็คือสีเหมือนกางเกงยีนนะถ้าเกิดผมเดานี่เลยนะครับผมแล้วออกสีฟ้าอย่างนี้เอ้ยสีฟ้าอย่างนี้สวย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 มากนะครับผมนะโอเคลำดับต่อไปครับผมนะสีที่สีที่เจ็ดครับผมนะ Plum Purple นะครับผมนะอ่านี่เลยเป็นสีม่วงนะครับนี่เปลี่ยนออกมาปึ๊บอ่าสีม่วงประมาณนี้นะผมมันเป็นสีม่วงที่ค่อนข้างจะเข้มเลยผมว่ามันเป็นสีม่วงนีออนนะเนาะเออค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมลำดับต่อไปลำดับที่แปดครับ Fairy Rose ครับผมนะเมื่อเราเอามาใช้นะครับนะนี่เลยสีมันจะเป็นสีดอกกุหลาบประมาณนี้นะครับนะเป็นสีชมพูนะครับผมนะนี่เลยประมาณนี้นะครับนะโอเคลำดับต่อไปนะครับผมนะอ่ะลำดับที่เก้าครับผม Heat Wave นะครับนะ Heat Wave โอเคเมื่อเราเอามาใช้นะครับผมนะนี่เลยนี่จะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับผมนะเออก็สวยเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็ลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะสี absolute zero นะครับผมนะก็คือสีน้ำเงินนั่นเองน้ำเงินแบบน้ำเงินเข้มเลยนะครับผมนี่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 เห็นไหมสีสวยสีสวยนะครับผมนะซึ่งทั้งหมดสิบกว่าสีที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับผมนะถ้าเกิดคุณปลดล็อกด้วย Robux นะครับผมนะ Robux เนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้อยู่ที่ แปดสิบแปด Robux ต่อการปลดหนึ่งสีนะครับผมนะอ่าและลำดับสามลำดับสุดท้ายครับผมนะ Snow White Pearl Red แล้วก็ Winter Sky นะครับผมนะสามสีนี้คุณจะต้องปลดล็อกด้วย Robux ในจำนวนมูลค่า สา ร้อยห้าสิบ Robux ต่อหนึ่งสีนะครับผมนะอ่าก็เป็นราคาที่แรงใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงแพงกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มมาจากสี Snow White ก่อนเลยนะครับผมนั่นก็คือสีออกขาวนั่นเองนี่เลยสีขาวจะ match กับทางด้านของตัวดาบโยรุที่เป็นดาบโยรุโอริโอมากๆนะครับผมนะถ้าเกิดใครมีดาบโยรุโอริโอเนี่ยสีได้เลยนะครับผมนะลำดับต่อไปครับผมนะลำดับที่สิบสองครับผม Pearl Red นะครับนะเมื่อเรากดใช้เข้าไปนี่ผมนี่ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมนะเป็นแดงแบบแดงแป๊ดเลยอ่ะเป็นแบบแดงแบบแดงจริงๆไม่ใช่แดงตัวแสดงอะไรประมาณนั้น <laughs> นะครับผมนะแล้วก็ลำดับสุดท้ายเลยนะครับผมนะ Winter Sky นะครับสีที่สิบสามเป็นสีชมพูหวานแหววแบบหวานแหววแบบเข้มเลยนะครับผมนะอ่านี่ก็จะเป็นทางด้านของสิบสามสีที่ทางด้านของตัวเอ่อ Blox Fruits ได้ทำการเพิ่มมาสำหรับทางด้านของเรื่องสีฮาคินั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กด sub แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ